วิปโยคโศกาเศร้า เมืองลำดวนของเฮา ทั้งดินฟ้าได้ไหววัน คุณโยมเอ้ยสานุสิทธิ์หัวใจสั่น หลวงพ่อใหญ่มาละแล้วคือแก้วได้พายพัง โอ้ยนอทานทั้งหลายเอ้ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชกิตติรังสีผู้พ้นตั้งเต็มเปี่ยมเมตตาจิตหกตุลาได้มาเมตตาขึ้นไปเมืองฟ้า ลาพระเถรเน้นลา ฝูงขโยมโมสัทธาเหลือไว้แต่เพียงเสือที่แหลกสาพากันเหลือบัดอิลีแทนละเจ้าหลวงปู่ทอได้ลวงไหล เสีย ดายเด้ เพิ่นผู้เป็นคือไม้ห่มใหญ่โพทองวัดเจียงอีอารามต่อไปบ่มีแล้ว เสียงเซวเซวปนเสียงของเสียงละครังปนเสียงกองบ่ปานฟ้า พอปันฟ้าได้พาใส่สุดอะไรหลวงพ่อใหญ่พอได้ข้าวพอได้หูข้าวขอพ่อนอเจ้าพ่อเจ้าคุณ สาธุเด้อ เด้อ ขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อสถิตพุ่นอยู่ถึงโลกเทวา แดนสวรรค์เมืองเนียนตามนิรพันเจ้าน้อมกราบหลวงพ่อเจ้าขมกำหากเคยลวงบาปอย่าเห็นเว้นอย่าไก่เด้อเจ้าหลวงพ่อเอ้ยว่ามหาเถเรปมาเทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังกมตุโนปันเต น้อมกราบหลวงพ่อเจ้าด้วยจิต